ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอยู่หอประทับปู่ชีปะขาวนะครับเนาะ มาฟังเบิ่งว่าปู่ตาเพิ่นเน้นหนักเน้นหนานะครับเด้อ แนวทางที่แม่ครูเพิ่นฝันเนาะครับเนาะ เพิ่นฝันจังใด แต่ว่าปู่ตามาเน้นให้อีก วันนี้อย่าลืมพี่น้อง ไผอยากมีโชคมีลาภมาเอาอยู่บ้านแม่ครูเท่านั้นเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม
อื่นวันที่ 24 ว่ะ
ครับผม
บอกนะใจว่าพอมื้ออื่นมันมีหลายรายการนะ อาหารการกินกินได้หมดมื้อหมดเว็น พ่อบอกว่า ไปซื้อปลาทูสามตัว 11 บาท สามตัว 11 บาท แต่ว่าผักเขาขายรวมมิตร เขาขายแพงๆ เขาขายรวมมิตรละ 90 ว่าซั่น กินฮอดมื้ออื่นนี่ ผักกินฮอดมื้ออื่น 90 น่ะนะ รู้จักปะ กินหมดมื้อหมดเว็น แต่ว่าปลาทูได้พอสามตัว มันป่นอิ่มบ่ฮอดมื้อแลง ป่นอิ่มคือกัน กินได้หมดมื้อได้มื้ออื่นก็ได้เด้อ เออ ผักรวมมิตร ผักอีหยังสิมาแพงกะดอกกะเดี้ย คันแพงเขาสิขายติ เขาบ่ได้ขายแพงนี่ล่ะ เขาขายถูก ให้ว่าปลาทูสามตัว 11 บาท พ่อก็ว่าขายถูกแล้วนี่ เขาขายถูกจังดอก มื้ออื่นกินได้หมดมื้อหมดเว็น พากันไปซื้อมาเฮ็ดกิน มันหลายผู้หลายคน คันซื้อแนวอื่นมันก็สิบ่อิ่มกัน ฮู้จักว่ามหาเฮง
ครับผม
ปลาทูสามตัวป่น ป่นก็อิ่มนี่ ในราคา 11 บาท
ครับผม
แต่ว่าผักเขาขายแพง เพราะว่าข้าวยากหมากแพง เขาว่า ผักเขารวมกันหมด รวมกันหลาย หลายชนิด รวมกันเป็น 90 ว่าซั่น 90 ว่ากินหมดมื้อหมดเว็นก็เอา หันว่ามันว่าแพงดอกว่าซั่น เอา ผู้ใดอยากก็ซื้อเอาเด้อ ผักก็ได้ 90 คันว่ามันแพงก็แล้วแต่สิซื้อ พ่อก็บ่ได้ห้ามผู้ใดดอก แล้วบาดนี้ ใกล้แล้วเด้พ่อ เตือนต่อมาใกล้วันที่ 1 มาแล้ว อุกอังหลายแบบนี้ เฮียนก็สิว่าไม่อยู่แล้วเด้พ่อ รถก็สิยึด สิ้นเดือนนี้ล่ะสิไปรีอยู่ไสบุบาด จักสิไปเอาเงินไส มาอุกมาอัง ถ้าสิไปเอานำผู้ใด นำถวายหน่อยก็ว่าพอสิมีเงินมีคำ
เออ แม่นแล้วพ่อ
ว่าพอสิมี นำหมักเขียวเอว เช่า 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 ว่าเป็นพระ คันว่าไปเอาอีนางสมพรก็บ่ได้ เอานำอีนางสมพรก็บ่มี มหาเฮงได้ว่าพอมหาเฮง บ่ได้คือกัน มีแต่ผู้บ่มีคือกัน พอเบิ่งอยู่นี่
ครับผม
คันมาเอากับแม่ครูได้บ่พอ เออ จังซี่ได้แหม ได้
เออ
ก็เว้าให้หม่องมันแม่นได้แหม เออ ไปเว้าเอาคือทั่วที่เพื่อแบบมาสิได้ เอานำแม่ครูได้บ่ พอได้เปิดเปี้ยงหนี้สิน ก็ได้ทันตัว เป็นหยังสิว่าได้วันที่ 1 น่ะ ให้มาเอากับแม่ครูโลด สิได้จ่ายค่าบ้านค่างวดรถพ่อ ค่าบนบานศาลกล่าวอีพ่อล่ะ พ่อ ฮู้จักไหมพ่อ คนละครึ่งน่ะพ่อ ลูกตกลงแล้วนะ ประธานว่า ไม่มีปัญหา มาเบิกเอาเลย พ่อว่า เอาอีนางหล่าพ่อมาเบิกเอา เออ ผู้ใดบ่มีเงินมีคำ เออ มาตั้งจิตอธิษฐานเอาแล้วลูกเด้อ ว่าสิได้บ่ แม่ครูเอ้ย เปิดขายได้เถอะว่าซั่น เออ ให้มาเอาอยู่บ้านแม่น มาเอาอยู่บ้านสักว่าจังสิได้ คันว่ามาเอาอยู่บ้านมาสิได้ ไปเอาหม่องอื่นเขาสิให้ติ แม่นบ่
ครับผม
ก็ต้องมาเอาอยู่บ้านกว่า คือกันกับบ้านเสี่ยเจือนนั่นน่ะ ว่าหันเสี่ยเจือนได้แก่ เออ เสี่ยเจือนได้แก่ว่า คันไผว่ามีค่ารถค่าบ้านไปเอานำเสี่ยเจือนบ้านเลขที่เท่าไหร่ นั่นน่ะ คือกัน ว่าไกลกันเขาเป็นพี่กับน้องกันเนาะ
ครับ
บาดได้แผล เขากับแก่คือกัน
เฮ้ย บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะพ่อให้มาเอานี่
เออ บ้านเลขที่อีนางหล่าพ่อ เขาเอิ้นแม่ครูว่าซั่น
ครับ
บ้านเลขที่ 572 จักไปผิดบ้านเลขที่แล้วว่าได้
ครับ ครับพ่อ
เออ ไปเข้าบ้านผิดแต่ว่าได้ เข้าบ้านเลขที่ 572 ได้บ่พ่อ แต่มีสิทธิ์ยื่นคือกัน มันบ่ไกลกัน
ครับ ครับ
แม่นบ่
แม่น
บ้านหลังใหม่เห็นบ่นั่น
ครับผม
บ้านไม้น่ะ 572 เออ เพราะคันมานี่คนอังให้ไปถ่าอยู่บ้านเลขที่ 572 ได้คือกัน แล้วหรือเปล่า
ครับ
คันมานี่มันอังหลาย มันอาจสิล่มไปพุ่นนี่ บ้านหลังนั้น
แม่น
หลังน้อยแต่ว่าก็อยู่ได้คือกันนั่นน่ะ รอคิว อยู่รอคิวได้คือเขา ค่างวดบ้านงวดรถ พอบ่แม่นเอาบ้านประกันถึงงวด <laughs> ว่าคักว่าแน่ จังมาจำได้จ้ะ เออ เพราะข้าทางท่าน เพราะแม่ครูสิเอาบ้านประกันให้ว่าซั่น เอาประกันกระตกลงนี่ล่ะ เพราะกับว่าได้เราจะสิประกันว่าเป็นหยัง ประกันให้คนใดก็ประกันให้เขาหรอกแล้วลูกเรา
ครับ
ให้เขาแต่ไม่ยืมไม่กิน พ่อได้เขาอาศัยไพ่เพิ่มแจกกันไปนะลูกนะ
ครับ
เอาไปบ้านไปกันประกันน้ำผู้ใดหลักว่ากัน
<laughs>
อ๋อน้ำเสียเตือนเขาก็ว่าให้อีกแล้ว ประกันน้ำจากของนั่นแหละ
อืม
มันจะไปไหนเสีย แม่บอก
<laughs>
ประกันน้ำจากของนะ พอคันออกมาแล้วเขาถือว่ายึดแล้วเขาประกันน้ำจากของ มาคักว่าไงนะนี่ความว่าฉลาด
เออ
ขั้นประกันน้ำคืนเขาก็ยึดทันตัวว่า ว่าจังทันเขาว่าไป นั่นน่ะจำไว้บ้านที่หนึ่งเนาะ ให้มาจับวัดที่เอามาถ่าเอาที่วันที่นั่งบาทเท่านั้นน่ะ คือการกับวันเสียเตือนนั่นน่ะ
ครับผม
โพดขายเขาไปว่าสั่น เสียจังกับนี่น้ำใจดิ ผู้ใดว่ามีค่ารถค่าหวดบ้าน ค่างวดรถค่านมลูกให้ไปเอาบ้านเลขที่90เห็นปะเขาเสียเตือน
ครับ
งวดนี้ก็คือกันเดือดร้อนอีกแล้วพ่อเดือดร้อนอีกแล้วสิไปบ้านเสียเตือนเอาบ้านหลังหน่อยพวก
อืม
เอาบางทีเรามาจังหน้าบ้านกว้าง
ครับ
แม่นบ่
ครับผม
ครับ
มันกว้างคนเขามาได้หลาย เอาบ้านเลขที่อ้าวเอาหน้าบ้านนี่แหละนะว่า
เอาหน้าบ้านเลยเนาะพอืเนาะ
อ ม
พอ
เอาหน้าบ้านนี่แหละ
อันนี่อัน
รายชื่อเครื่องเดินเครื่องเดินแล้วพอสิพิจารณาเองล่ะ ว่าอยากหรอกตั้งจิตอธิษฐานมาถูกต้อง ผู้ใดว่าไม่อีหยังก็ตั้งจิตอธิษฐานบนบานศาลกล่าวของมูนี่เพิ่นมักคนบนคนบานศาลกล่าวเด้อ
ครับ
กินของบนเพราะว่าจะได้ทางบุญนี่ลูก ขั้นจังสันว่าได้ทางบุญทางกุศลแม่นบ่เอาเขาตั้งพกตั้งหอจากของรัฐกับว่าได้ แบ่งกินแบ่งท่านว่ามันพอว่าให้กินนะลูก
อืม
กินน้ำท่านน้ำสัตว์ตัว แต่ว่าจะไปเฮ็ดจังสันเนาะ ถือเลขพอถือเลขร้อยมึงท่าน10,000ว่าฉัน <laughs> ว่าคักว่าไหนแต่ของเขาถึงไม่ยันอยู่สิแม่นบ่
แม่นครับ
แบ่งใช้แบ่งจ่ายแบ่งทำบุญแบ่งกิน ว่ามันเป็นหยังเนาะว่าเป็นหยังอธิษฐานจิตเอาขอบุญบารมี จากปู่ชีปะขาวไงเฮาน่ะล่ะปู่ไงเฮาน่ะล่ะ เพิ่นสิว่าท่านให้ดอกเพิ่นเห็นคนจริงใจกับว่าจริงใจเด้ ขั้นจริงใจขั้นตั้งใจอีหลีเพิ่นกะ พิจารณาลูก เพิ่นก็เอาเรื่องเอารวยให้เฮา บางเทื่อบางที โชคเฮาว่าท่านเขา โชคเฮาว่าท่านไหมเพิ่นก็ช่วยได้แค่นี้แล้วลูกต้องรอ ต้องรอบุญสินทานจากของกับว่าร้าย บ่เคยกินเคยทานจักเทื่อ เห็นเพิ่นเฮ็ดกับว่าไปเฮ็ดอีพอเอ้ยมีแต่ยานจากของเหมือน จักสิเอาไปทานเฮ็ดหยังจากของว่าได้กินผู้นั้นคนก็คิดจังทันนี้ ทานให้คนก็ได้บุญเนาะลูกเด้อ บ่แม่นทานแต่เข้าวัดดิ ให้คนนำกันก็ได้บุญคือกัน เป็นบุญเป็นกุศลใหญ่คือกัน นั่นล่ะ อยู่ที่จิตอยู่ที่ใจเฮาเด้อลูกเด้อ ให้คอยเบิ่งแยงกันไปลูก พ่อก็เบิ่งอยู่นี่นะ วันที่ 1 ว่าผู้ใดก็เดือดร้อน ผู้ใดก็เดือดร้อนเนาะ อยากมา ขอเพิ่งพาบารมีอีพ่อ เอาอีนางราฝันดีว่าซั่น
อืม
ฝันพ่อมันแม่นว่า 62 แม่น 62 แต่ว่าอย่าลืมกลับนะลูก อย่าลืมกลับ 29 62 อย่าลืมกลับ 29 ฮู้จักว่าอีหยัง
โอ้
ต้องซื้อกลับติ 62 อีนางราฝันว่าเห็นเป็นโตคำเดิมนั่นล่ะพ่อ 62 นั่นแม่ แต่ว่าอย่าลืมกลับ 29 คันผู้ใดลืมกลับ 29 ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน มันเป็นจังซั่น 62 อย่าลืมกลับ 29 แม่ว่าพิจารณาเบิ่งเด้อลูกเด้อ พิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวก็สิได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้มา ได้มาช่วยกันกินกันทาน พ่อพาเฮ็ดพาสร้างอยู่นั่นล่ะ ค่อยเป็นค่อยไปเด้อลูกเด้อ ผู้ใดสิว่าจังใดก็ตามเขา ผู้ใดอยากกินอยากทานก็ทาน ผู้ใดบ่อยากกินอยากทานก็บ่เป็นหยัง ตามใจ ตามใจ เพิ่นสร้างให้เฮามาคิดเอานั่นล่ะ นี่ล่ะ ร่างกาย 32 ประการ ครบ 32 ประการ ตีนมือมีครบหมดทุกคน จิตใจคนคิดบ่คือกัน ผู้คิดดีเขาก็เจริญ ผู้คิดบ่ดีก็ตกต่ำ จิตอกุศล จิตตกจังซั่น มันเป็นหลายผู้หลายคน ปฏิบัติโตบ่ได้ นั่งสมาธิบ่ได้ ใจบ่เที่ยงบ่มั่น เห็นคนเว้าก็เอนไหวไปนำคน ไปนำลมไป ไปนำลมนำแรงไป เขาพาเว้าหยังก็เว้าไปนำเขา อันแนวบ่แม่นก็เว้าไป มันบ่ดีเด้อลูกเด้อ อันใดมันบ่ดับบ่ดี เฮาก็เบิ่งเอา พิจารณาเบิ่งลูก เฮ็ดในสิ่งที่มันถูกต้องลูก มันจังสิเจริญเด้อลูกเด้อ เพิ่นให้มาครบ 32 ประการ มีครบท่อกัน ร่างกายท่อกัน จิตใจคือกัน เพียงแต่ว่าเฮาสิรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีว่า ขาก็มีคือกัน มือก็มี ตาก็มี หูก็มี หัวก็มี สมองก็มี แต่คิดบ่คือกัน นั่นล่ะ ผู้คิดบ่ดี พ่อสิยกตัวอย่างให้เบิ่งเนาะ มีตัวอย่าง คำว่าเฮ็ดบ่ดีคือหยัง ลักเล็กขโมยน้อย ทุกบ้านทุกด่าทุกคิดกฎหมาย นั่นน่ะคิดว่าดีแล้วทางการใช้จะของ คือเขาจับไป ก็เขาจะไม่ห้องขังทรมานทนทุกข์ว่าจักนึ่งจักหิ้งกันตั้งใจ นั่นแหละคือคิดไม่ดี ถ้าคนคิดดีแล้วลูก คิดจะเริ่มก้าวหน้าเด้ เห็นผู้ใดก็หูจักกราบจักไหว้ผู้รักผู้งานไปวัดไปว่าให้กินให้ทาน พี่น้องก็ได้ ผู้ใดก็ชมชื่นแล้วลูกแล้วนั่นแหละคือความดี ครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นพิจารณาก่อนที่เห็นหนังแล้วลูกแล้วพิจารณาเอา ให้เป็นข้อคิดวันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวมันจะค่อยๆบรรเทาทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไป วันนี้วันที่23วันนี้วันที่23เหลือ7 มื้อก็ออกแล้วพอ เหลือ1 อาทิตย์พอได้หายใจมา เขาถือว่าท่วงหนีแล้วเด้อพอเขาถือว่าท่วงหนีแล้วเด้อใกล้แล้วเด้อพอเขาถือว่าเก็บเร็วๆนี่พอเฮ็ดจังไร กับว่าเฮ็ดจังไรแล้วก็ยังว่า กับคือพอบอกนั่นน่ะ ก็ตั้งจิต ภาวนาตั้งจิตอธิษฐาน ขอบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ครูเอ้ย ได้ยินแต่อีพอว่า ที่มา ขอนี่หลักว่าท่าน มาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานขอไปไทยเฮียนไทยทางแต่ว่ามาเลี้ยงคิวบ้านหลังนี่มันบ้านแม่ครูบ่เนาะบ้านเลขที่570แม่นอีนั่งหลักอาทิตย์ตอบว่าจังซั่นน่ะ ว่าที่คนมาหลายว่ามีหวังดี ไปยกว่าเลขที่572ได้บ่เนาะได้คือกันพ่อเขาได้บอกว่าจังซี่ คันมันหลายก็เทียนไปคุณนะลูกเด้อ
ครับผม
ว่าเป็นหยังหรอก ใกล้ๆกันละ570กับ572ว่าไกลกันละ พิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อแต่ว่าอย่าลืมความฝันอีนางว่า62แต่ว่าอย่าลืมกลับแล้วลูกเด้อคันว่ากลับบ่ได้ดิ62ต้องกลับ29 รู้จักว่า29ต้องกลับ29มหาแข้งรู้จักว่า
ครับผม
เขียน29ต้องกลับ29 62ต้องกลับ29ตั้งชันว่าได้
อืม
มันเป็นจังชันว่า นั่นแหละให้นี่พิจารณาดูด่วน ให้คิดเป็นการบ้าน7 คืน 7 วัน
อืม
คิดพิจารณาเบิ่งแล้วลูกเราแล้วจะเฉลยคำตอบ คำตอบนั้นอยู่กับใครพ่อว่าท่านเจ้ากับเจ้าของนั่นแหละคำตอบก็แบบว่าต้องไปถามเขา62อย่าลืมกับ29แค่นั้นพอ เอาตั้งข้างละ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ให้อยู่ดีมีแฮงนะลูกเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง สุขผู้สุขคน ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมานะลูก เอา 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 เอา
สาธุ สาธุ
ครับผมเนาะ นะครับผม มีแนวทางให้เป็นหาฝากครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ